หายค่ะกระเทยล่าสุดมีคนขอให้เซเลอร์มูนมาตบกับซากุระหน่อยค่ะได้ค่ะจัดให้ค่ะมาเอาอะไรไปตบกับนางก่อนดี ขอเป็นเซเลอร์เนปจูนดีกว่า มาค่ะเราจะมาตบกับเยซากุระค่ะ
行きますわよ。
อะปล่อยไฟเหรอโอ๊ยโอ๊ยนี่ปล่อยพลังไอ้ปล่อยพลังไม่หยุดเลยโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเหรออ๋อไปเหยียบฉันเหรอ โอ้โหโอ้โหพลังพลังพลังคลื่นใต้สมุทร โอ้พลังไม่หยุดเลยอีบ้า อ๋อ ยะโอ้โห นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้ไม่หยุดเลยคลื่นใต้สมุทรโอ้ย เออ โอ้โห อีนี่ปล่อยพลังไม่หยุดเลย พลังคลื่นใต้สมุทรโอ้ยมันเหยียบฉันมันจะเหยียบฉันอีกแล้ว โอ้ยเหยียบไม่โดนนะคะเอาคลื่นไปกินค่ะโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ ทีเดียวตายเลยค่ะ โอ้ยโอ้ย ไอ้ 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 โอ้โห โอ้ยไม่ได้ขยับเลยไม่ได้ขยับเลย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเหยียบอีกแล้ว เหยียบอีกแล้ว พลังกระจกวิเศษโอ้โห ฉันไม่ได้ขยับเลยเธอมันปล่อยพลังโลจนฉันกดพลังไม่ได้อะ แรงมาก ตัวต่อไปค่ะ เอาใครดี เซเลอร์มาแล้วกัน
よーし、まあ頑張っちゃう。
โอ้ยเนี่ยแต่เช้านะเอาแต่เช้านะ เดี๋ยวฉันกำพลังอยู่นะ มันพาแม่มันมา ไอ้ พลังไฟ ด้านเผากี้นี่เนี่ย โอ้โหนี่ทนไฟมากเลยอะ ว้ายว้าย พลังคาถาโอ๊ย พลังคาถากินค่ะ ไอ้ โอ๊ย ตายผ่ามานาหมดนก มาจิกมัน มันมีดนตรีด้วยค่ะทำไมมีดนตรี ทำไมดนตรีดัง เออ เออมาดนตรีดังก่อนไอ้ ไอ้ ดนตรีดังอะ คืออะไรคะกล่อมเพลงฉันนอนหลับเหรอ ไอ้ โอ๊ย เดี๋ยวดิ พลังคาถาโอ๊ย พลังคาถาโอ๊ย พลังคาถาคีพิฆาต นางบ้าไอ้อย่าเหยียบฉันไม่ได้ฉันอยากกระโดดไอ้ฉันจะโอ้โหมันเหยียบฉันอีกแล้ววะ พลังไฟ ดาวอังคาร โอ้โหมันกันพลังอะ โอ๊ย โอ๊ย เป็นบ้า ตัวต่อไป นี่ดีกว่าจูปิเตอร์จัดการนาง
しびれるくらい後悔させるよ。
มาเลยนางซากุระมือปราบไพ่จุ๋มจิ๋ม ไอ้ โอ๊ย โอ๊ยมันเอาแม่มันออกมาอีกแล้ว ไม่เอาแม่ดิ โอ๊ยเหยียบอีกแล้วเหรอ อ้าจะโดนเหยียบ พลังอุ๊ยโอ๊ย พลังสายฟ้าโอ๊ยพลังสายฟ้า ดาวพฤหัสโอ๊ยไม่โดน นี่ลงมาจากข้างบนดิพลังไฟฟ้านี่แน่ โอ๊ย พลังไฟฟ้าสถานพิภพนี่แน่ นี่แน่พลังคมไฟยี่เป็ง พลังพายุหมุนใบไม้ พายุหมุนใบไม้
どんなもんだい。
หายไปก่อนนะคะนางเด็กผี โอ๊ยเรียกแม่มาแต่เช้าเลยเหรอ อ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย มันเหยียบฉันนี่เหยียบฉันเหรอเอารถเครนไปกินนางบ้ารถเครนพระราชทานนี่แน่ แม่มาอีกแล้วมันเรียกแม่มันมาอีกแล้วโอ๊ยเมฆฝนเมฆฝนไม่เอาพลังสายฟ้า ดาวพฤหัสโอ๊ยหลบได้อีกแล้วอ่ะโอ๊ย พลังพายุหมุนใบไม้ flower โอ๊ย flower hurricane โอ๊ยพลังสายฟ้า ไอ้ ลำคาญมันชอบเรียกแม่มาร้องเพลง พลังสายฟ้าโอ๊ยอย่าดิสายฟ้าดิอ้า โอ๊ยเหยียบอีกแล้วเหรอไม่หยุดเลย อีนี่ใส่รองเท้านักเรียนเหยียบฉันทำไมคะอย่าใส่รองเท้านักเรียนมาเหยียบเจ๊โอ๊ย สายฟ้า สถานพิภพนี่ไง ลูกเตะจูปิเตอร์นี่เนี่ยเตะกระเทยกระเด็นไปเลยค่ะ โอ๊ย ไอ้ไม่ได้ขยับเลย ไม่ได้ขยับเลย อ๋อวีนัส ไป
落とさせていただきます。
โอ๊ย ไอ้ นี่นางบ้า ต้องโดนนี่แล้วล่ะโอ๊ย พลังโซ่พลังโซ่โซ่ไอ้จะปล่อยโซ่ไว้ ไอ้พลังไอ้ไอ้ โซ่ความรักแห่งวีนัสโอ้กันพลังทำไมโอ้โห พลังแสงรัศมีไอ้ กันก่อนกันกันกันอู้ อะไรอะไรลงมาเต็มเลยอะไรลงมาเต็มเลยอู้ อู้ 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 พลังไอ้ พลังแสงรัศมี ดาวศุกร์ ตามด้วยพลังแสงรัศมี พิฆาตมาร อุ้ยหอยมันกันพลังฉันว่ะ เฮ้ยนี่เลย พลังโซ่แห่งความรักวีนัส หนึ่งบ้านนี่ต้องโดนคอมโบใช่ไหมล่ะ พลังหัวใจไซโคลนเฮ้ยมันหลบพลังได้ พลังอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรอุ้ย อุ้ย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว พลังแสงเฮ้ยพลังความรักจูจุ๊บแห่งวีนัสเอาหอยไม่โดนตายแล้วพลังมานาหมดมานาหมดมานาหมดโอ้ยตายแล้วโอ้ย ตายตายแน่ตายแน่ตายแน่ค่ะ หายไปก่อนหายไปก่อนอย่าเข้ามาฉันมีโซ่อย่าเข้ามา บอกอย่าเข้ามาไงฉันมีโซ่โซ่ก็ไม่ช่วยอะไรปะเข็ม ปูโต จัดการนาง พลัง พลังลมตดพลูโต เอาลมไปกินอีกโลก อีกต้องโดนลมตดเอาไปอีกโลกจัดหนักๆ เอาไปอีกโลกอย่าร้องเพลง อย่าร้องเพลง ร้องเพลงแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงนางบ้า โอ้ เอาไปอีกโลกหนึ่งหยุดร้องเพลงก่อนไงชับอุ้ยอุ้ยทำไมเลือดมันเต็มมา อุ้ยอุ้ยตัวฉันเล็กฉันตัวเล็กอุ้ยฉันตัวเล็กฉันตัวเล็กอุ้ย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  พลังคลื่นเสียงมฤตยู อุ้ยมันเริ่มเป็นเต็มอีกแล้วอะขี้โกงมากเลยอะ ยี่หยุดร้องเพลงได้นะรำคาญโอ๊ย พลังลมตดมฤตยู นี่ปล่อยลมสู้ฉันเหรอฉันก็มีลมนะยะไอ้ อู้ พลังคลื่นเสียงมนุษย์โย อู้ ต้องโดนเจ๊ผู้ตบนะคะ โอ้ มันพาแม่มันออกไปอีกแล้ว อีบ้าไม่นี่เข้าห้องดำเลยค่ะนี่เนี่ยคุณไม่ใช่เดอะเฟส พลังคลื่นเสียงมนุษย์โย อุ้ยหอยกั้นพลังว่ะเฮ้ยกั้นพลังโอ้ยใจมานาหมดแล้วทำไงดีมานาหมด อย่านะฉันมีไม้เคกกีฉันมีไม้เคกกีไอ้ฉันจะเอาไม้เคกกีอุ้ยพลังลมตดพลูโต โอ้ ในที่สุดพลูโตก็จัดการนางได้ค่ะ วาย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 ร้องไห้ไปเลยนางเด็กโง่ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากได้ตัวอะไรขอกันมานะคะคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ